อ่ะ อืม ก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นี่ฮะ ง่ายๆ อ่ะครับครับสวัสดีครับ อ่าฮะ อ่ามื้อนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อ่า วิธีการใส่ สปริงนะครับ สปริงคันเร่งนะฮะ คืออันมันบ่ได้หลุดนะครับ แต่ว่า อ่าผมทำท่าว่ามันหลุดนะ นะครับก็น่าอ่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ อ่าพอดี สปริงด้านในมันหลุดนะครับนะนี่เห็นบ่เห็น นี่สปริงตัวนี้ก็บ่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 นั่นนะครับ คือมันหลุดนะ นะครับ อ่า ตามหลักเนี่ยมันก็ใช้ง่ายอยู่นะครับ ก็บ่ได้ อ่ายากนะครับ แต่ว่ามือใหม่ก็คือว่าแหละเนาะคนบ่ฮู้ก็ย่อมไม่ผิดนะครับ <laughs> นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะอัน อ่า อ่าสมมตินะครับพี่น้อง อ่าสมมติว่าอันสปริงมันหักนะครับ นะครับ อ่าพอดีอันนี้บ่หักครับ แต่มันหลุดนะครับ คืออันมันบ่ได้หลุดนะครับ เพียงแต่ว่า ผมทำท่าว่าหลุดอ่า มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับน็อต นะครับ อ่าพี่น้องเอาอัน นี่ฮะ คืออันที่นี้ผมถอดออกแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ให้คลิปยาวเกินนะครับ ก็หาอุปกรณ์มามาอ่าคันน็อตออกนะครับ พออ่าเอาออกน็อตปุ๊บแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะไอ้บอนี่มันจะอันสปริงตัวนี้มันหลุดครับ อ่ะ อ่ะก็โอเคเนาะอันนี้ให้เบิ่งใกล้ๆอ่าคืออัน นี่มันหลุดไงเห็นบ่ ไก่คันเร่งครับมันหลุดนะครับนะลวด ตัวนี้ก็หลุดนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ในกรณีมันหลุดนะครับนะ การใส่กับ อ่า หรือว่าสปริงตัวนี้มันหักนะครับ พี่น้องอยากเปลี่ยนใหม่เนาะ นะครับ อ่ามันจะมีอันนี่เห็นอันสลักบ่ครับ เนี่ยสลัก ที่ผมซี่นะครับ นะฮะ ให้พี่น้องเอาอันตะปูนะครับ เอาอันเดี๋ยวผมหาเหล็กก่อน เอาเหล็กหรือว่าตะปูนะครับ อ่ามาตอกออกนะครับ ตอกตอกออกนะ นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาสอดใส่นะครับ กะมันมันง่ายนะครับ บ่บ่ยากนะ สำหรับผมง่ายหรอก <laughs> นะครับ คืออันใน Lazada มีขายนะครับเขาก็หาอันครีมนะครับ อ่ามามาเอ่อมามามาสอดใส่นะครับนะ โอ้ยมันคือใส่ยากแท้ อืม แต่แต่ในหลักความเป็นจริงก็ อ่าเอาออกจากคาบูก็ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมบ่ได้เอาออกนะ เพราะว่ามันมัน อ่า มันจั่งใดวะ มัน ก็คือผมว่าแหละครับ มันบ่ได้หลุดแต่ว่าผมมันทำท่าว่ามันหลุดนะครับ อ่า มันก็ตัวนี้แหละครับ คือมองใส่ยาก แต่ถ้า ใส่ตัวนี้ก่อนนี่มันง่ายนะ แต่แต่อันนี้ผมบ่ได้เอาออกจากคาบูนะ เพราะว่าผมขี้คร้านม้างนะครับ อืม มันหลายขั้นตอนนะ เราก็อั่นหาครีมนะครับ มามา เหน็บใส่นะฮะ เออก็ใช้ยากแหน่จักหน่อยเนาะ นะครับ นี่ฮะ โอ๊ย แม่มึงเอ้ย <laughs> ครับ เออ เอาก็งะๆออกแหน่เด็กก็นี่ฮะเรียบร้อยครับเห็นบ่ นี่ครับ ง่ายๆครับนี่ใช้เรียบร้อยนะครับ อ่าต่อไปก็สปริงครับ อันนี้คือสปริงตัวนี้นะครับ มันสิอยู่ด้านใต้นะครับ นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนะฮะสปริงตัวนี้มันอยู่อ่าทางใต้นะครับ อ่าพี่น้องสังเกตมันจะมีอัน มองเขาเกาะนะครับ นะครับ คือเอาสปริงตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคป่ะนะครับนี่ฮะแบบนี้ฮะ นี่ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ง่ายๆนะพี่น้องก็ไม่ยากนะครับ อืม อันนี้จะออกไหม นี่ ต่อไปนะครับก็ใส่ฝาประกับเนี่ยเน็บใส่แล้วก็ปล่อยมือครับปุ๊บนี่ เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ อ่านี่ต่อไปก็ใส่น็อต นี่ฮะมันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ ต่อไปก็ใส่น็อตครับ นี่ฮะขันใส่เลยนะครับอืม ง่ายๆกว่าปอกกล้วยเข้าปากครับ <laughs> เออง่ายๆนะครับ อืมก็เฮ็ดเอาไว้สำหรับมือ มือใหม่เนาะที่บ่ฮู้นะครับ คนที่ฮู้ก็ โอเคนะบ่เป็นหยังเนาะ ก็ใช้ได้ครับปกติ นะครับนะ อ่าเรียบร้อยครับนะฮะ นี่ อ่ะครับ อ่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเอาไว้